สวัสดีค่ะ สวัสดีช่อง BowNattawan Official นะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พี่น้องคะซ้อมแล้วแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศหลังการซ้อมกันค่ะ ว่าซ้อมแล้วแล้วสิหมดแห้งขนาดใด แล้วก็พากันได้อีหยังกินแน่ค่ะพี่น้องคะ แซ่บแห้งอีหลาแห้งพูดหน่อยๆต้องกินหลายๆ ขนมน่าอร่อยมากๆ กินบักย่อมเทิงเต้นเทิงกินค่ะพี่น้อง เทิงเต้นเทิงกินจนบักย่อมเบิดเลยค่ะ
เดี๋ยวจะทำ Amazing ให้ดูนะคะ
เดี๋ยวจะทำ Amazing ให้ดูค่ะนะ <laughs> ทำอะไรคะ โอ้ยเอาขนมปังไปจิ้มกับแจวค่ะพี่น้องคะ <laughs> เอาขนมปังจิ้มแจว
พบกันที่โรงพยาบาล
<laughs> มันคล้ายกันกับพิซซ่าหน้าปลาร้าหรือเปล่าเนี่ย รสชาติเป็นยังไงคะ เยี่ยม
อร่อยเลย
อร่อยเลยใช่ไหมคะ <laughs> น้องยูกินขนมปังจิ้มกับแจวค่ะพี่น้องคะ ช่วงเลิกซ้อมเขากะสิ กินขนมนะคะ จากแม่พลอยแม่
ช็อกโกแลตเนี่ยเอาไปจิ้มกับกะปิ
อุ้ย
ช็อกโกแลตจิ้มกะปิ แล้วมันเป็นยังไงลูก
มันก็อร่อยนะ
โอ๊ย <laughs> มันก็อร่อยนะคะ คุณยูมา
มันก็คือจะมากินกะปิแยกกับ
<laughs>
ไม่แยกมันจะผสมกันเลย
นี่นะคะในบักย่อมค่ะพี่โบเอาบักย่อมกับบักม่วงมานะคะน้องไอคิวไปเฮ็ดพริกเกลือมาค่ะ แล้วก็มีขนมนะคะ ของแม่พลอยแม่ย่าของบ้านน้องแพรวแม่นค่ะ
คิวเห็นแล้วกินแซ่บทุกอย่าง
ได้ขนมมากินกันอยู่หมองนี้ ก่อนไปแต่งหน้านะคะได้ขนมได้นมกินอยู่หมองนี้กันค่ะ กางเกงเลอะหมดเลย
เราจะไปงามนี่เนาะ มันคือนี่ไปงามเนาะ
ไลฟ์จนแบบ
อาจารย์จอยทีมงานของเราค่ะ ทำไมเมื่อคืนไมค์หอนคะ โอ้เป็น character ใหม่จริง ๆ มันเป็นเขาแต่งขึ้นมาได้เนาะ <laughs> จริง ๆ แล้วเราวอมาแมนหรอคะพี่น้องคะพอดี อาจารย์จอยไม่หอน มัน move ไป move มาเนาะพี่น้องเนาะมันก็สิมีปัญหาแน่นิดนึงค่ะ อาจารย์กำลังแก้ไขอยู่แล้วก็กำลังปรับเปลี่ยนอยู่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะ ทีมงานเครื่องเสียงของเฮากับบ่ได้บ่ว่าสิบ่ได้สำบายเด้อพี่น้องเฮ็ดกันงานหนักกันอีหลีค่ะ เมื่อคืนนี้อาจจะไม่มีปัญหานิดนึงนะคะ พี่น้องคะ <laughs> นะคะกำลังเริ่มทำการติดตั้งเครื่องเสียงแล้วนะคะ พี่น้องคะหันมาตั้งผีคุณยูเฮายังกินบ่ทันอิ่มอยู่ค่ะนะยังเอาขนมปังจิ้มแจวอยู่คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
แม่ตายเป็นผีหรอ
ผู้น้อยๆนี่กินหลายเด้พี่น้อง นะคะ เรากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝากติดตามนะคะ พี่น้องค่ะ ฝากติดตามตอนแรกในเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามไลฟ์กลุ่มปิดในเด้อค่ะ ไปเจอกันไลฟ์กลุ่มปิดนะคะ ทุกคนขอตัวไปอาบน้ำนะคะ เพื่อเฮาสิได้เตรียมตัวนะคะ แต่งหน้านะคะ พี่น้องคะน้องยูก็กินอิ่มแล้วเฮาก็สิเก็บของกัน แล้วเจอกันนะคะ ฝากติดตามช่อง BowNattawan Official ด้วยนะคะ ฝากน้องยูน้องไอคิวด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง